สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ วันนี้เวลา 18:55 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จออกแทนพระองค์ ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ นายเดเนส โทมอย เอกอัครราชทูตฮังการีประจำประเทศไทย ถิ่นพำนักณกรุงเทพมหานคร และนางเอริโก โทมอยภริยาเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาท กราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ นางกอบการวัฒนวรางกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานำคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาเอเชียนบีชเกมส์ครั้งที่ 4 เฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานไฟพระฤกษ์เพื่อเชิญไปจุดในพิธีเปิดการแข่งขัน ซึ่งจะจัดระหว่างวันที่ 14 ถึง 23 พฤศจิกายน 2557 ที่จังหวัดภูเก็ต ต่อจากนั้นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ นายบรรพต หงส์ทองนายกสมาคมราชยานยนต์สมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมคณะกรรมการบริหารสมาคมและที่ปรึกษาคณะกรรมการบริหารสมาคมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดกิจกรรมการแข่งขันรถยนต์แรลลี่เฉลิมพระเกียรติโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีเลขาธิการนายกรัฐมนตรีและเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลสมทบทุนมูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร วันนี้เวลา 16:50 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปหอประชุมมหาวชิราลงกรณ์มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือประจำปีการศึกษา 2555-2556 ในวันนี้มีผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์และมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรระดับปริญญาเอกโทตรีรวมภาคเช้าและภาคบ่าย 4,602 คน มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครส่งเสริมให้บุคลากรทำงานวิจัยเพื่อพัฒนาท้องถิ่นผ่านกระบวนการวิจัยชุมชนจัดตั้งศูนย์อาเซียนศึกษาและโครงการศูนย์เรียนรู้ภาษาอังกฤษและภาษาประเทศเพื่อนบ้านด้วยตนเองนอกจากนี้ยังร่วมมือกับมหาวิทยาลัยในสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามและสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวพัฒนาบุคลากรและนักศึกษาเตรียมพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ใช้เอกลักษณ์ของมหาวิทยาลัยด้านศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นสู่สากลเป็นสื่อในการสร้างอัตลักษณ์ให้ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรมสู่สัมมาชีพนอกจากนี้ยังร่วมมือกับภาครัฐและเอกชนทั้งในและต่างประเทศเพื่อส่งเสริมแนวคิดการอยู่ร่วมกันอย่างสันติภาพส่วนมหาวิทยาลัยร้อยเอ็ดมุ่งเน้นจัดการศึกษาให้มีคุณภาพควบคู่กับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและใช้ทรัพยากรธรรมชาติใช้คิวกรีนเป็นแนวทางขับเคลื่อนผลิตบัณฑิตให้มีความรู้คู่คุณธรรมมีจิตอาสารักและผูกพันต่อท้องถิ่นและเสริมสร้างความเข้มแข็งวิชาชีพครูให้มีมาตรฐานที่เหมาะสมกับการเป็นวิชาชีพชั้นสูง วันนี้เวลา 17:25 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดร้านหนังสือแว่นแก้วสาขาสำนักงานใหญ่ซึ่งบริษัทนานมีบุ๊คส์จำกัดตั้งขึ้นโดยได้รับพระราชทานนามว่าแว่นแก้วเป็นร้านหนังสือเด็กและเยาวชนแห่งแรกของประเทศไทยจำหน่ายหนังสือที่เหมาะสมสำหรับเด็ก0 ปีถึงเยาวชนเป็นหลักและยังมีหนังสือสำหรับผู้ใหญ่และครอบครัวจากสำนักพิมพ์ต่างๆกว่า 50 แห่งมากกว่า 45,000 เล่มทั้งหนังสือแนวบันเทิงคดีสารคดีความรู้รวมถึงสื่อและอุปกรณ์เสริมความรู้ต่างๆในการนี้ทอดพระเนตรนวัตกรรมการเรียนรู้นอกเหนือจากหนังสือได้แก่บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยห้องเรียนทดลองวิทย์ศูนย์เสริมศักยภาพเด็กปฐมวัยนิทรรศการทำไมหนังสือเด็กและเยาวชนจึงสำคัญได้แก่ความสำคัญของหนังสือที่มีต่อเด็กและเยาวชนซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นเส้นทางชีวิตของการเรียนรู้บทบาทของหนังสือที่จะช่วยสร้างเสริมคุณลักษณะ 7 ประการที่จำเป็นต่อการพัฒนาประเทศ วันนี้เวลา 16:06 น.พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเสด็จไปทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายผ้าพระกฐินซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานไปทอดถวายณวัดราชโอรสารามซึ่งเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหารเป็นวัดประจำรัชกาลพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 เป็นวัดโบราณที่มีมาก่อนสร้างกรุงรัตนโกสินทร์เดิมเรียกว่าวัดจอมทองวัดเจ้าทองหรือวัดกองทองครั้งที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวยังทรงเป็นสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ทรงเป็นแม่ทัพคุมพลไปสกัดทัพพม่าทางด่านเจดีย์3องค์จังหวัดกาญจนบุรีได้เสด็จมาประทับแรมที่หน้าวัดจอมทองแห่งนี้ภายหลังจึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ปฏิสังขรณ์วัดขึ้นใหม่ยกขึ้นเป็นพระอารามหลวงพระราชทานนามว่าวัดราชโอรสหมายถึงวัดที่พระราชโอรสทรงสถาปนาขึ้นการตกแต่งวัดส่วนใหญ่เป็นศิลปะแบบจีนแต่ยังคงความงดงามของศิลปกรรมไทยไว้ด้วยเป็นการประยุกต์ศิลปกรรมที่ประณีตและเป็นสัญลักษณ์แห่งศาสนสถานได้อย่างสง่างาม ตลอดทั้งวันนี้ที่ศาลาศิริราช100 ปีโรงพยาบาลศิริราชมีประชาชนจำนวนมากทั้งจากกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดนำจากกันดอกไม้และสิ่งของต่างๆไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและร่วมลงนามถวายพระพรด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอาทิคณะผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรนักบริหารยุทธศาสตร์การป้องกันและปราบปรามการทุจริตระดับสูงหรือนยปส.รุ่นที่ 5 สถาบันป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติสัญญาธรรมศักดิ์นายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยนักกีฬาฟุตบอลชายและหญิงทีมชาติมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่งความสุขสวัสดีค่ะ